สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเดินรูป 14 ภาคค่ะ ดูบรรยากาศ มาจุดเริ่มต้นคุณนายางน้ำกันย่อยๆ ผู้สอนใช้บอกว่า สถานที่ 5 พระเยซูเจ้าโดนแตนตอด โคตรวิ่ง
ตายแล้ว
ให้พวกเราวิ่งโอ้คึกคักมากเลยนะคะ ตอนนี้
ยังหนุ่มยังแน่นนะคะ
กำลังทดลอง
ระยะทาง3 กิโลนี้คง
จะถึงตรง
จิ๊บนะคะสำหรับคุณพ่อนะคะ
โอ้พระเยซูผู้พระทัยดี ข้านี้เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ ข้ายอมแบก กางเขนของตน เพื่อติดตาม พระองค์ไป
ข้าพร้อมทำตามที่พระสอนสั่ง มุ่งหวังตั้งใจทำงานแพร่ธรรม แจกจ่ายความรัก ของพระองค์ ด้วยประสงค์ ให้รักซึ่งกันและกัน ทรงตรัสว่า มิใช่เป็นท่าน ที่ได้เลือกสรรเรา แต่เป็นเราที่ได้ เลือกสรรท่าน เข้ามาเป็นศิษย์ของเรา
แต่ข้าวในนานั้นมีมาก ส่วนผู้ร่วมงานนั้นยังไม่พอ ข้าจึงวอน ขอต่อพระองค์ โปรดได้ทรงรวมข้าอยู่ในผู้ร่วมงาน